สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ มาดูเมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะแกงเขียวหวานไก่ค่ะ พอดีเลิกงานมาแวะตลาดนัดนะคะ ยายเลยซื้อไก่มา ไก่เป็นไก่บ้านนะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ140 บาท ก็เลยว่าจะแกงเขียวหวานค่ะ ใส่มะเขือนะคะ มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือพวงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงค่ะ วันนี้ไม่มีลูกมะกรูดนะคะ ก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวยายจะไปปั่นนะคะ ยายปั่นเอาค่ะ แล้วก็จะมีกะทิกล่องนะคะ แล้วก็จะมีโหระพานะคะ ใบมะกรูด พริกแดงซอยค่ะ เดี๋ยวยายขอไปปั่นเครื่องแกงก่อนนะคะ นี่เครื่องแกงยายปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ยายเปิดเตาแล้วนะคะ ยายจะหยอดน้ำมันหน่อยหนึ่งนะคะ นิดหน่อยค่ะ พริกแกงเอาลงไปผัดเลยนะคะ ยายจะผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ เครื่องแกงหอมได้ที่แล้วนะคะ จะใส่ไก่ลงไปค่ะ ยังไม่เทนะคะ พอดีมันมีน้ำอยู่ น้ำไก่นะคะ ผัดไก่กับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ จะเร่งไฟหน่อยนะคะ เติมน้ำกะทินะคะ น้ำล้างครก <laughs> ไม่ได้ล้างครก ล้างที่ปั่น ไก่เราเริ่มสุกแล้วนะคะ ยายใส่มะเขือพวงค่ะ ใส่มะเขือพวงก่อนนะคะ มะเขือพวงมันจะสุกยากหน่อย ตามด้วยมะเขือเปราะนะคะ โอ้ยเต็มหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือ จะชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ เห็นว่าโอเคแล้วค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ โหระพาค่ะ พริกแดง เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานไก่ของยายนะคะ ทำกินง่ายๆเลยค่ะ แกงเขียวหวานที่ไม่เขียวมากค่ะ เพราะพริกแกงยายปั่นเองค่ะ ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารนะคะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ทำกินง่ายๆกับยายเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ